อย่างทุกคนเคยดูกันไหมคะ Season
Season Change เป็นคนจีนหรือเปล่าเนี่ย
Season Change ขอ3คำให้วิชานี้นะ
หลับสบายครับ
หลับสบาย ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครั บ
ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่
คณะดุริยางคศาสตร์มหาวิทยาลัยศิลปากรนี่เองครับ
สวัสดีค่ะ พี่ชื่อออมนะคะ อยู่ปี2ค่ะ
พี่ชื่อรำนะครับ อยู่ปี 2 เหมือนกันครับ สิ่งที่เราจะมาทำในวันนี้นะครับ คือพาน้องๆทุกคนไปดูกันว่าคณะดุริยางคศาสตร์ของเราเนี่ยเขาเรียนอะไรกันบ้าง มีสาขาอะไรบ้างกันแบบเจาะลึกเลยครับ สาขาที่เรามีที่นะครับขอบอกก่อนเลยว่ามีทั้งสาขาดนตรีแจ๊สสาขาดนตรี city สาขาดนตรีซีวิกสาขาดนตรีแอคคอร์ดแล้วก็
ไม่น่าใช่นะแปลกๆอะนะ
เราเล่นนะครับ
ใช่
มีแจ๊สแล้วก็ต้องมีคลาสสิก มีเชิงพาณิชย์ แล้วก็ยังมีในส่วนของพวกธุรกิจดนตรีและบันเทิง แล้วก็ไอดอลด้วยครับ
ใช่ค่ะ วันนี้เราก็จะพาทุกคนไปดูอย่าง เจาะลึกลงมาถึงแกนโลกกันเลยทีเดียว อย่างทุกคนเคยดูกันไหมคะ
Season Change เป็นคนจีนหรือเปล่าเนี่ย
Season Change ก็อย่างที่ Season Change มีนะคะ เรามีทุกอย่างเลยห้องซ้อมเอ่ยอุปกรณ์เครื่องดนตรีทุกๆอย่าง แล้วก็จะพาไปดูกันวันนี้ค่ะ
แล้วบรรยากาศวันนี้จะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวเราไปชมกันเลยครับ อันนี้นะครับก็คือห้อง 501 ถ้าดูป้ายตรงนี้อ่ะ 501 เนี่ยคือชื่อเรียกเป็นรหัสครับ แต่ชื่อของห้องนี้จริงๆนะครับ ชื่อว่าหอดนตรีศาสตราจารย์ตรึงใจบุรณสมภพครับ หรือชื่อภาษาอังกฤษนะครับที่เขียนว่า Professor ตรึงใจบุรณสมภพ Recital Hall
อันนี้ภาษาจีนหรือภาษาจีน
ภาษาอังกฤษครับ เดี๋ยวไปดูข้างในกันเลยฮะ
ไปดูกันเลย เราจะพาทุกคนไปดูกันนะคะ ว่าคลาสนี้เรียนอะไรคลาสนี้แบบจัดเต็มมากเลยเนาะพี่ลำมีแบบตั้งกล้องอุปกรณ์ครบหมดเลยไปคุยกับอาจารย์กันค่ะ
ครับผม จัดเต็มที่สุดแล้วครับ ครับผม ไปครับน้องๆสวัสดีครับอาจารย์
สวัสดีค่ะอาจารย์ คลาสนี้เรียนอะไรกันบ้างคะ
เรียนเกี่ยวกับการแสดงอย่างนักดนตรีเวลาที่เราซ้อมมาเนี่ย นะ อยู่ฉับพลันทันใดแล้วเกิดเราออกมาแสดงเลยเราจะตื่นมีความตื่นเต้นมีอะไรเงี้ยเพราะนั้นเราก็เป็นการฝึกให้เขาอะชินกับการแสดง นะแล้วก็นอกจากนั้นแล้วเนี่ยพอแสดงเสร็จปุ๊บเนี่ยก็ให้เพื่อนๆให้อาจารย์เนี่ยคอมเมนต์ แล้วก็ให้เขาพูดด้วยว่าเขาเวลาที่เขาเล่นเนี่ยเขารู้สึกยังไง แล้วก็เพื่อนๆก็จะคอมเมนต์ว่าอันนี้นะอันนี้เป็นอย่างนั้นอย่างนี้ก็เป็นการ แลกเปลี่ยนความคิดกันแล้วก็ให้เขาฝึกซ้อมการแสดงบ่อยๆมันจะได้
เหมือนกับการไปแสดงจริงๆเลยใช่ไหมคะ
ใช่ให้เหมือนกับการแสดงจริงๆแค่นี้เขาก็ตื่นเต้นละยิ่งพอมีอาจารย์มานั่งเนี่ยเขาก็จะตื่นเต้นมากยิ่งคือสมมติว่าเวลาสอบเนี่ยมันจะตื่นเต้นมากจะเล่นผิดเยอะ เพราะฉะนั้นพอได้ทำบ่อยๆก็จะน่าจะดีขึ้นก็จะง่ายขึ้น
แล้ววันนี้ทุกเพื่อนๆในคลาสเขาเป็นยังไงบ้างคะ performance วันนี้
ก็ดีฮะเขา คลาสนี้เป็นคลาสใหม่ของหลักสูตรเราเนาะเราให้เขาเตรียมพร้อมจัดการแสดงเองคือไม่ใช่ว่าแค่เขาออกมาเล่นอย่างเดียวนะเขาต้องเตรียมจัดคิวกันเพราะว่าแต่ละวีคแต่ละสัปดาห์เนี่ยคนที่มาแสดงไม่ใช่กลุ่มเดิมเสมอ เขาจะเป็นคนจัดคิวจะมีหัวหน้าทีมจัดคิวจัดแสงอย่างเมื่อกี้ แล้วก็ทำเองหมดทุกอย่างเลย
อ๋อ
เราแค่มานั่งดูเป็นผู้ชมเฉยๆแล้วก็คอยคอมเมนต์เฉย
อันนี้เรียนในปีไหนอะคะอาจารย์
ๆตอนนี้เป็นทีมนี้เป็นปี 1กับปี 2ตอนจบปุ๊บ มั่นใจว่าเราเล่นดีที่สุดแล้วเราก็โค้งไม่ใช่จบปุ๊บ เล่นผิดหรือเปล่านะอย่าว่าอะไรนะไม่ต้องเล่นเสร็จปุ๊บยิ้มสดชื่นแล้วก็แบบ ฉันเล่นดีที่สุดแล้วก็โค้ง ลูกหลานทุกคนนะจำไว้
ขอโทษนะครับอนุญาตนะครับแนะนำตัวหน่อยครับเป็นใครมาจากไหนทำอะไรอยู่ตอนเมื่อเช้ากินข้าวกับอะไรมาครับแล้วเย็นนี้คิดว่าจะกินอะไรครับ
ครับชื่อโบ๊ทนะครับเป็นมาจากปีหนึ่งดนตรีคลาสสิกครับ
ครับผมพี่โบ๊ทนะครับอันนี้ที่พี่โบ๊ทถืออยู่เนี่ยครับขอถามได้ไหมครับว่าเพื่อนพี่โบ๊ทคนนั้นเขาเล่นเครื่องอะไรครับ
ทำเป็ดครับผมเล่นเหมือนกันครับ
อ๋อทำผิดนะครับเล่นเหมือนกันเลยนะครับครับผม
มีทำเป็ดอะไรอย่างเงี้ยมีทำไก่ไหม
ไม่มีครับยังไม่เคยเจอ
ปิงโต
ไม่มีเนอะ
โอเคครับพี่โบ๊ทแล้ววันนี้ที่พี่โบ๊ทจะมาเล่นเนี่ยรู้สึกยังไงบ้างเตรียมตัวมายังไงเพลงอะไรครับ
วันนี้จะมาเล่น Carmen Suite นะครับ
ครับซ้อมมานานไหมครับ
ซ้อมมาวันจันทร์ครับ
วันจันทร์วันนี้วันอะไรครับ
วันนี้วันศุกร์ครับ
ครับหนึ่ง้
โอ ถือว่านานมาก
โอเคครับไม่กวน
นี่เขาซ้อมจันทร์ตั้งแต่แบบจันทร์เดือนพฤษภา
อ๋อ
จันทร์นี้
จันทร์นี้
จันนี้ โอเคครับผมพี่โบ๊ทมากครับยังไงเดี๋ยวเราไปชมพี่โบ๊ทเล่นกันเลยครับ
ขอบคุณครับ
โอเคครับแล้วตอนนี้เราลงมาจากด้านบนมาอยู่ที่ชั้น4ครับชั้น4ตรงนี้ จะเป็นชั้นที่เราไว้ใช้สำหรับซ้อมดนตรีกันนะครับสังเกตได้จากอะไรครับนี่ครับทั้งสองด้านทั้งข้างในข้างนอกนี่ครับเต็มไปด้วยอุปกรณ์หมดเลยครับ ก็สามารถหยิบจับใช้สอยกันได้เต็มที่ครับตรงนี้
แต่ว่า
ครับผม
หยิบจับใช้สอยจะต้องเขียนใบขอยืมด้วยนะคะ
ใช่ครับใช่
ใช่ค่ะแต่ว่า
เราก็มีให้ยืมด้วย
ใช่
เดี๋ยวพี่รำกับพี่ออมจะพาเข้าไปดูครับว่าข้างในเนี้ยเขากำลังเรียนอะไรกันเป็นสาขาไหนวิชาไหนที่กำลังเรียนกันอยู่ครับขออนุญาตนะครับอาจารย์
ครับ
ห้องเล็กนิดนึงแต่ผมขออนุญาตเข้ามาคนเดียวเดี๋ยวขอสัมภาษณ์อาจารย์หน่อยครับว่าอันนี้คือวิชาอะไรครับ
วิชา Ensemble ครับ
วิชา Ensemble นะครับตอนนี้กำลังเรียนอะไรกันอยู่ครับ
ครับ เรียนรวมวงกันอยู่ครับ
ครับเป็นยังไงครับวิชานี้อธิบายให้น้องๆฟังได้ไหมครับ
ครับ Ensemble หรือวิชารวมวงมันเป็นการที่นักศึกษาเรียน major แล้วก็มารวมวงเล่นเพลงเพลงหนึ่งกันอย่างเงี้ยครับ ก็ ในแต่ละวงก็จะมีเพลงหลาย ๆ ประเภทหลาย ๆ แบบหลาย ๆรูปแบบอย่างเงี้ยครับก็จะต่างกันออกไปในแต่ละวงแล้วก็แต่ละเพลงด้วยเช่นกันครับการเป็นนักดนตรีควรจะรู้ทุกรูปแบบอย่างเงี้ยครับเราก็เลยเกิดการเรียนการสอนในวิชานี้ขึ้นมาอย่างเงี้ยครับ
ครับ ครับผม ครับ
ครับ
ขอบคุณอาจารย์มากครับ
ครับ
ตอนนี้พี่
อยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้ครับผม
<laughs> ครับผมเป็นพี่สาขาอะไรครับเรียนอยู่ปีไหนครับ
สาขาแจ๊สปี3ครับ
ครับพี่รบกวนแนะนำตัวกับกล้องหน่อยครับ
อ๋อสวัสดีครับชื่อก้อนอิฐนะครับ
ครับ
ปี3ครับเรียนแจ๊สครับ
ครับผมงั้นผมขออนุญาตถามคำถามกับพี่หนึ่งคำถามก่อนเลย
ได้เลยครับได้เลยครับ
นั่นเป็นคำถามที่คนทางบ้านอยากรู้มากเลยครับว่า
ได้ครับ
พี่ก้อนอิฐ ตอนนี้ครับ
ครับ
รู้สึกไงบ้างครับที่โด่งดังแล้วใน TikTok
พี่ ครับ นิดนิดหนึ่งครับจะไปดูได้นะครับ11577
ฝากได้ฝากได้ฝากได้ครับฝากได้ฝากได้
ได้ครับก็ TikTok 13577นะครับก็จะเป็นชาวดุริยางค์แจ๊สรวมกับ
ครับผม
business เล่นกันเป็นอยู่ในกลุ่มเพื่อนครับผม
ประสานงานช่วยเหลือจักรยานยนต์กิ่งไม้สกัดขาล้ม ต้องเรียกศูนย์ใหญ่ ต้องเรียกศูนย์ใหญ่เปลี่ยน
วิชาอองซอมนี้พี่ก้อนอิฐเป็นยังไงบ้างครับกับเพื่อนๆในคลาส
ออกกลับมาเรียนอย่างนี้เลยใช่ไหม
ใช่ครับอย่างนี้เลยเราต้องรีบเข้า
อ๋อ เอารีบเข้าเลยก็สนุกดีครับได้เล่นดนตรีกับเพื่อนๆในหลายหลายแบบหลายคนคนละใช่ครับใช่
<laughs> นี่มองอะไร
เหมาะเขินอยู่ครับเขินกล้องจับ
อ๋อโอเคครับ ครับ
เป่าโชว์
เป่าโชว์สักหน่อยครับ
ต้องฮาแล้วนะอย่าง
เอ้
เอ้ย
ย ครับผมตอนนี้ก็เที่ยงแล้วครับถ้าดูจากรอบๆตรงนี้ก็จะบอกว่าบรรยากาศตรงนี้ค่อนข้างอบอุ่น
เพราะว่าคือคืน
เพราะว่าคนเยอะมากเลยครับและสถานที่ของเราอ่ะเวลาเที่ยงเราจะไปกินข้าวมันก็จะมีให้เลือกไม่ค่อยมากไม่โรงอาหารตรงนี้ก็จะมีร้านอาหารด้านหลังมออีกร้านหนึ่งครับที่บอกเลยว่าพลาดไม่ได้
เพราะว่า
เพราะว่ามันมีแค่นี้มันพลาดไม่ได้อยู่แล้วไปที่อื่น
พลาดไม่ได้เพราะว่ามีแค่2ที่โรงอาหารกับร้านหนึ่งเราจะพาไปกินกันค่ะ
ครับผม ใช่ครับ
ไปกันเลย
ซึ่งมันก็ไม่ได้ไกลมากเท่าไหร่เราจะเดินไปเลยแล้วกันฮะนี่เลยครับร้านอยู่ริมฝั่งคลองฝั่งนู้นเลยแต่ว่าเราคงไม่ได้ว่ายน้ำไปใช่ไหมพี่ออม
ใช่เพราะว่าเราจะกระโดดไป
พี่ออม
ไม่ใช่
คือถ้าหล่นไปก็ช่วยไม่ได้นะว่ายน้ำไม่เป็น
มีสะพานนะคะทุกคนเดินข้ามไป
ครับผม ร้านนี้ไม่มีอาหารทะเลครับแต่ถ้าอยากทานก็ต้องจับทานเอาจาก
จับทานเอาได้เลยจากตรงนี้มีกุ้ง
ตรงนี้ได้เลย
lobster ปูอลาสก้าก็ งมเอาได้
ไม่เราเพี้ยนหรือเปล่าเนี่ย
ไม่ใช่ เข้ามาแล
ครับผมมาแล้วของพี่ออมคืออะไรนะ
้ว ข้าวผัดต้มยำ
ข้าวผัดต้มยำเหมือนกัน
ทะเลเหมือนกันอันนี้หมูกรอบ
เหมือนกันแต่ของเป็นหมูกรอบ
หิวมากตอนนี้คือแบบเรารอมาแล้ว40
ใช่
ปี
ก็
นานไป มากินกันดีกว่า
โอเคครับ มารีวิวให้เอาพี่ออมดีกว่าคำแรก
คำแรกก็แบบอร่อยแน่ๆโอ้ยไม่บีบมะนาวด้วยเขาทำมายังไงมันอร่อยอยู่แล้วอ่ะ
เอาจริง ก็เคยกินกันอยู่แล้วทุกวัน
ใช่
ใช่พี่ออมจะรีวิวให้ดูใช่ไหมพี่ออมจะชิมให้เมื่อเช้าพี่ออมกินอะไรมาก่อนก่อนจะกินอ่ะ
กินข้าวมันไก่มา
อ๋อแล้วหิวแล้วใช่ไหมที่จะกินตอนเนี้ยอือฮึ
อยู่แล้ว
ครับ
อะไรยัง
แล้วสั่งตั้งแต่กี่โมงนะอันเนี้ย
อร่อย
ยังไม่ทันเคี้ยวเลย หลังจากกินข้าวมาแล้วเราก็มาอยู่ที่นี่กันในช่วงประมาณบ่ายนาฬิกาหรือบ่ายโมงใช่
การที่เรียนดุริยางค์เนี่ยก็ไม่ได้เรียนแค่เล่นดนตรีอย่างเดียวเนาะ
แม่น
เราก็ต้องมีการซ่อมบำรุงเครื่องดนตรีด้วย
ใช่เราเล่นอย่างเดียวไม่ได้ครับเราต้องดูแลรักษาเก็บมันให้เป็นใช้มันให้เป็นแล้วก็ดูแลให้เป็นแล้วก็เก็บมันให้เป็นครับแล้วก็ใช้มันให้เป็นด้วยครับ
ถือ ใช่ เอาซ้ำ
ครับ
ไปดูกันดีกว่าว่าเขาเรียนอะไรกัน
ใช่ครับครับขออนุญาตครับอาจารย์
สวัสดีค่ะอาจารย์ขออนุญาตนะคะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ด้านหน้านี้ดีกว่าครับด้านนี้ดีกว่า
ตอนนั้น อันนี้เป็นคลาสซ่อมเครื่องดนตรีใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
จะเรียนเป็นการซ่อมเครื่องดนตรีจะซ่อมกีตาร์อย่างเดียวเหรอคะหรือว่าซ่อมทั้งหมดเลย
จะเน้นเป็นกีตาร์กับเบสครับ
อืม
แล้วก็จะมีอย่างอื่นนิดนึงเพิ่มเติมเป็นแบบทั่วไป
ครับผม อ๋อครับ
แล้ววิชานี้นี่เรียนเฉพาะปีไหนหรือเปล่าคะ
เฉพาะปีสี่ครับน้องๆปีสี่เนี่ยเขาจะเริ่มมีไปการแบบทำงานอาชีพและบางคนอาจจะเริ่มเป็นศิลปินแต่งเพลงหรือบางคนอาจจะเป็นกีตาร์ technician อะไรเงี้ย
อืมค่ะ
ครับผมเมื่อสักครู่เห็นพี่เขาดีดดีดเก๊กแงะอะไรมันคือทำอะไรกันนะครับ
อ๋อกำลังคือกีตาร์ทุกตัวครับมันต้องมีการ set up ใช่ไหมฮะไม่งั้นเนี่ยมันก็จะเหมือนเครื่องดนตรีทุกชิ้น
ครับ ครับ
ไม่ว่าจะเป็นกลองเบสหรือ เปียโนนะครับมันก็ต้องมีการจูนเพื่อให้โน้ตเนี่ย ตรงในอยู่ในจุดที่ควรจะอยู่เพราะไม่งั้นเนี่ยเวลาเครื่องดนตรีเล่นกันหลายๆชิ้นเนี่ยรวมกันแล้วถ้าไม่มีการ
ครับ
set up เนี่ยมันก็จะเพี้ยนนะครับ
โอ้ครับ
มันก็จะฟังไม่ได้เลย
โอเคเลยครับขอบคุณอาจารย์มากครับผม
อืมค่ะ ขอบคุณอาจารย์มากค่ะ
เดี๋ยวยังไงพี่ออมไปสัมภาษณ์พี่ๆในคลาสดีกว่าว่าเขาเรียนวิชานี้เป็นยังไงบ้าง
ค่ะ พี่คนนี้เลยดีกว่าค่ะ
มีแต่คนอยากให้สัมภาษณ์ทั้งนั้นเลย
ใช่นั่ง ใกล้โต๊ะอาจารย์พอดีเลย
คนนี้ขยันที่สุดเลยครับ คนนี้เนี่ยนอกคลาสอ่ะจะเห็นบ่อยมากกว่านั้นนะครับไม่ค่อยเห็น
สงสัยไม่ใช่ขยันเรื่องเรียนใช่ไหมฮะ
อันนี้พี่ชื่ออะไรคะ
พี่ชื่อแคนนะครับอยู่
ครับผม
สาขาเชื้อพาณิชย์ปี 4ครับผม
เรียนวิชานี้แล้วรู้สึกว่าแบบได้อะไรสำหรับพี่แคน
ได้เข้าเรียนไหมครับ
ได้เข้าครับได้เข้าครับน้องลำครับได้เข้าครับสำหรับพี่นะคิดว่าการเรียนวิชานี้มันก็ทำให้เปิดโลกในเรื่องของการ
โอเคครับ ครับผม
ซ้อมเครื่องดนตรีเพราะว่าส่วนตัวพี่เป็นคนเล่นกลองพี่เป็นมือกลองพี่ไม่มีความรู้เรื่องกีตาร์หรือเบส
อ่า อ๋อ ครับ
หลังจากที่พี่เรียนวิชานี้ก็ทำให้พี่รู้สึกว่าเอ้ยอาชีพนี้มันเลี้ยงชีพได้แล้วก็เรามีเป็นความรู้ที่ติดตัวเอาไว้ก็ได้เราไม่จำเป็นต้องทำอาชีพนี้ก็ได้
อ่าครับผม โอเคครับขอบคุณมากครับพี่แคนขอบคุณมากครับ
ครับ
ขอบคุณค่ะ
นะครับขอบคุณพี่ๆทุกคนครับขอบคุณอาจารย์ด้วยครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณพี่แคนครับผม
ขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะอาจารย์
สวัสดีครับอาจารย์
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ตอนนี้กำลังเรียนวิชาอะไรอยู่คะ
Live Performance Management ครับ ก็เป็นวิชาเกี่ยวกับเรื่องของการจัดการการแสดงครับ
อืมเป็นของปีไหนคะเนี่ย
เป็นชั้นปีที่3นะครับ เป็นชั้นปีที่
อืม
3 แล้วก็น้องๆก็จะต้องทำเรื่องของโปรเจกต์ในการที่ในแต่ละกลุ่มเนี่ยจะต้องจัดการแสดงอะไรบางอย่าง คือจริงๆน้องอยู่ใน สาขาธุรกิจดนตรีและบันเทิงนะครับ ซึ่งในสาขานี้เนี่ยเขาต้องเรียนเกี่ยวกับเรื่องของการสร้างโปรเจกต์เพื่อที่จะทำการตอบสนองกับอุตสาหกรรม ของสื่อธุรกิจดนตรีและบันเทิง แล้วก็การ ทำโปรเจกต์ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการแสดงอะไรพวกนี้ด้วยนะครับ
แล้วตอนนี้หนูก็อยู่ปีสองค่ะ business เหมือนกัน
ครับเอาไปเสนอกันครับ
ก็ต้องน่าจะต้องเรียนเหมือนกันเนาะ
ครับผมปีหน้าก็เจอกันครับผม
เดี๋ยวเรา ไปสัมภาษณ์พี่ๆที่กำลังนั่งเรียนกันอยู่ดีกว่าค่ะขอบคุณค่ะ
ได้เลยครับครับสวัสดีครับ
ขอบคุณมากครับอาจารย์
อาจารย์
สวัสดีครับตรงส่วนที่อยู่ข้างหน้าเนี่ยคุณสามารถที่จะทำให้มันเป็น in focus ได้
แต่ช่องเนี้ยเรา save ไว้กี่ซีนก็แล้วแต่ในหนึ่งดวงสามารถใส่ได้ไป 16 channel
สวัสดีค่ะพี่ชื่ออะไรคะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะชื่อเกดค่ะอยู่ปี3 Business ค่ะ
อ๋อ วิชานี้เป็นยังไงบ้างรีวิวให้ฟังคร่าว
ก็ อ๋อก็เรียนมาหลายๆเรื่องที่ปกติเรียน Marketing มาตลอดค่ะก็รอบนี้มาเรียนอะไรที่เป็นเกี่ยวกับเครื่องมือ
อยากกลับเรียน marketing เลยไหมพอเจอวิชานี้
อ๋อ อัน
ๆอาจารย์นั่งอยู่ข้างหน้านะอาจารย์อยู่ข้างหน้านะ
เรียนวิชานี้ค่ะสนุกดีค่ะสนุกดี
อ๋อสนุก
อ๋อครับเดี๋ยวผมไปถามอีกทีข้างหน้าห้องนะอาจารย์ไม่อยู่
มาสาย
โอเคเดี๋ยวเราไปกระซิบกันสองคนนะ
โอเคค่ะ
สวัสดีค่ะชื่ออะไรคะ
ชื่อเอาพ่อตั้งให้หรือแม่ตั้งให้ครับ
เอาเพื่อนตั้งให้ดีกว่าครับ
อ๋อเพื่อน ไม่รู้เลยฮะ ไม่ได้คิดมาเหมือนกัน
เอาชื่อที่พ่อตั้งให้แล้วกัน
โอเคพ่อตั้งให้ชื่อเต่าครับ
พี่เต๋าแล้วถ้าแม่ตั้งให้
น้องเต่าครับ
น้องเต๋าน่ารักขอสามคำให้วิชานี้นะ
หลับสบายครับ
หลับสบาย ค่ะขอบคุณค่ะ
โอเคครับขอบคุณมากครับผมครับผมก็ได้เห็นไปแล้วนะครับว่าพี่ๆสาขาธุรกิจดนตรีและบันเทิงเนี่ยครับเขาไม่ได้เพียงแค่เรียนทฤษฎีหรือว่าการตลาดเท่านั้นนะครับสิ่งที่เขาเรียนเนี่ยต้องมีการลงมือปฏิบัติด้วยการที่เขารู้การที่เขาสามารถปฏิบัติได้มันทำให้เขาสามารถวางแผนได้ดีขึ้นครับและยังต้องสามารถลงมือทำในโชว์ได้ด้วยอันนี้คือจุดเด่นของวิชานี้แล้วก็สาขานี้เลยครับผม
I tried the hard way when I tried to get you. You took the soft way, then you said, we'll see.
สวัสดีค่ะอาจารย์
สวัสดีครับ
อันนี้คือวิชาอะไรนะคะ
อันนี้คือมันเป็นส่วนหนึ่งของ วิชาองซอมนะครับ ที่เป็นวงเล็กนะครับ
เป็นพื้นที่ให้ได้มาแสดงใช่ไหม
ใช่ใช่เป็นพื้นที่ให้มาแสดงแล้วก็รับคอมเมนต์ด้วยนะครับ
จากชั้นปีอะไรคะเนี่ยหรือทุกๆชั้นปีเลยหรือเปล่า
ทุกๆชั้นปีเลยครับ
กว่าที่จะฟอร์มวงได้ขนาดนี้นี่ใช้เวลานานไหมคะ
ก็มันถ้าสำหรับวงแจ๊สนะ แต่ละคนต้องซ้อมของเขาเองก่อน อันนี้ก็นานแบบบางคนใช้เวลาทั้งชีวิต บางคนก็เพิ่งเริ่มตอนเรียน
อืม
เวลาซ้อมในห้อง
อืม
แล้วก็เราไปเล่นมันคือคนละเรื่องจริงๆพอขึ้นเวทีแล้วก็มีคนดูมันอะไรอะบรรยากาศมันไม่เหมือนกัน
อืม เสริมสร้างประสบการณ์เนาะ
ใช่ใช่ใช่
ฝากถึงน้องๆม.6 ที่สนใจอยากจะเข้ามาเรียนคณะดุริยางค์หน่อยค่ะ
ได้ครับผม ถ้าใจอยู่กับดนตรีจริงๆอ่ะผมแนะนำให้เข้ามาเลยนะครับ พอมามันจะมีความรู้สึกอบอุ่นด้วยทำงานกันก็เหมือน family เหมือนครอบครัวใหญ่ๆ ครอบครัว ที่อบอุ่นดีนะครับ ผมว่าถ้าเรียนดนตรีแล้วมันขาดความอบอุ่นนั้น เราอาจจะไปได้ไม่สุด
เรียกได้ว่าอาจารย์แต่ละคนที่เป็นตัวจี๊ดเลย
เข้ามาเลยครับ
โอเคครับขอบคุณอาจารย์มากครับขอบคุณมากครับ
ค่ะขอบคุณมากค่ะ
I can't forget the Cherokee sweetheart.
ก็อยากฝากถึงน้องๆที่ถ้าเกิดว่าจะมาเรียนในสาขาของดนตรีก็ฝึกฝนซ้อมเป็นเรื่องสำคัญ สำคัญมากๆเลยแหละการซ้อมการฝึกฝนแล้วก็สำหรับน้องๆที่อยากเข้าทาง business ตอนนี้ที่พี่เรียนอยู่ก็เตรียมตัวรับมือกับโปรเจกต์แล้วก็เวลาที่เราจะต้องแบบให้ไปกับทุกๆสิ่งในวิชาเรียนอ่ะมันไม่ใช่แค่ว่าแบบเรียนจบทำการบ้านจบแต่ว่าโปรเจกต์มันกินเวลาชีวิตเราวันเสาร์อาทิตย์ตีหนึ่งตีสองยังตอบงานเพื่อนอยู่เลยถ้าเราชอบที่ไหนแล้วก็เลือกที่นั่น
เมื่อกี้ฝากไปแล้วไม่แน่ใจว่าฝากใครไปงั้นผม <laughs> ขอเป็นให้กำลังใจแล้วกันครับว่าเป็นกำลังใจให้น้องๆทุกคนครับที่กำลังจะสอบเข้าไม่ว่าจะที่ไหนก็ตามไม่ใช่ที่นี่ด้วยอยากให้น้องๆทำให้เต็มที่ครับสู้ๆถ้ายังสงสัยว่าจะสู้กับใครก็คือก็สู้กับตัวเองแหละครับทำให้เต็มที่แล้วสักวันหนึ่งสิ่งที่เราทำไปมันจะ มีผลกลับมา หาเราแน่นอนครับ แล้วก็อย่างสุดท้ายครับใช้ชีวิตวัยรุ่นให้คุ้มครับโอเคครับสำหรับวันนี้ก็น้องๆก็คงได้เห็นกันแล้วครับว่าที่ดุริยางคศาสตร์มหาวิทยาลัยศิลปากรเป็นยังไงกันบ้างเรียนสนุกกันแค่ไหนบรรยากาศเป็นยังไงสำหรับวันนี้ครับ
ใช่
Plook Campus ครับเจอกันได้ทุกวันอังคารครับเวลา4ห้ามหน่อยไม่ใช่
ไม่ใช่ <laughs> กำลังคิดอยู่ใช่หรือเปล่ารู้ได้ไงเนี่ย
ครับสำหรับรายการ Plook Campus นะครับวันนี้ก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนครับฝากน้องๆทุกคนนะครับที่ชอบที่นี่ชอบคลิปนี้นะครับกดไลค์กด Subscribe ให้กับช่อง TruePlookpanya ด้วยนะครับ ที่ต่อไปจะเป็นคณะไหนสาขาอะไร ไว้รอดูกันครับ สวัสดีครับ อย่างสุดท้ายเลยผมขอก่อนจะไปเลยนะพี่เจนครับพี่เจนช่วยมองกล้องครับแล้วพูดว่าฉันจะเป็นนักไวโอลินอันดับหนึ่งให้ได้เลย
ฉันจะเป็นนักไวโอลินอันดับหนึ่งให้ได้เลย
ขอส่งพลังกว่านี้ค่ะ
ฉันจะเป็นนักไวโอลินอันดับหนึ่งให้ได้เลย
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับพี่เจน